ขณะนี้นะครับทางฝ่ายนักแสดงกำลังนำเสาไปนะครับเพื่อเป็นการแสดงไต่เสา เรามาดูกันนะครับปีที่แล้วก็มาแสดงอยู่จุดที่ตลาดสดเทศบาลนี่นะครับ นะครับ เป็นจุดที่สอง ครับ การรอคอยนะครับอีกสักครู่หนึ่ง ก็จะได้ชม การแสดง มังกรไต่เสานะครับโอ้โหเป็นสิบเมตรเลยนะครับเป็นสิบเมตรเลยอยู่ตรง ตัวมีการแสดง ของคณะ เชิดสิงโตมังกรทองนะครับอีกหลายรายการด้วยกันนะครับในในช่วงเย็นเนี่ยไม่สามารถที่จะบรรยายได้ตอนนี้นะครับนาทีระทึกใจ นาทีที่ทุกท่านรอคอยนะครับมาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วก็จะเป็นการแสดง เอ่อมีการประกอบอุปกรณ์อยู่นะครับกำลังประกอบอุปกรณ์อยู่ เอาละครับขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับมังกรขึ้นแล้วเสาหนึ่งควบคู่กันไป เป็นนักแสดงที่โอ้โหมีความสามารถนะครับทุกคนอย่าไปเลียนแบบ ไปเลียนแบบไม่ได้นะครับแม้แต่ ในจุดใดจุดหนึ่งนะครับถ้าไม่มีความชำนิชำนาญในการแสดงโอ้โหจะทำให้เราได้พลาดโอกาสได้นะครับ ที่จะวันนี้อีกจุดที่สองนะครับของของคณะ เชิดมังกรปากน้ำโพที่มาทำการแสดงให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันในเขต ตลาดเทศบาลเอาละครับกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่รอนิดนึงนะครับ ใจนิดนึง วันนี้ทางพ่อค้าราศีไทยของเรา เตรียมพร้อมนะครับ ทุกอาทางร้านค้าก็ถือว่ามีการแลก ธูปกันเพื่อเป็นการนำสิ่งมงคลเข้าบ้านนะครับท่านให้มาหนึ่งดอกทางองค์เจ้าก็จะคืนให้อีกหนึ่งดอกขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้ว เพื่อเตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้วนักแสดงเดินสองสามสี่ห้าขึ้นไปแล้วหกเจ็ด แปดเอาละครับขึ้นไปไล่กันขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาละครับ กำลังจะ ทำอะไรจะไปทางโน้นนี่ไปทางฝั่งตะวันออกให้วกกลับนะครับให้วกกลับ เพราะว่า ไปไม่ได้นะครับวนกลับแล้วก็ไปออกสุขาภิบาลซอยหนึ่งนะครับถ้าจะไปส้มปล่อยไปหนองหมีนะครับไปยางชุมน้อยต้องไปออกสุขาภิบาลซอยหนึ่งนะครับก็ขอ ความร่วมมือกับทุกยานพาหนะนะครับ ว่าขณะนี้ ของเราในประธานกู้ภัยอสมไหนรู้ทางเขาจะช่วยแล้วมองหาคนช่วยแล้วเนี่ย อาจารย์บรรยง อาจารย์บรรยงธรรมธิติพันธ์โอ้ยหาคนช่วยแล้วใครจะช่วยก็เสนอตัวไปเลยเด้อ จะได้บุญได้กุศลได้เสียงดัง เอาละครับมาแล้วนะครับเป็นลูกแก้วที่ขึ้นไปก่อน ลูกแก้วขึ้นไปก่อนมังกรกำลังแต่ในช่วงเช้านี่จะมีมีหนเดียวนี่แหละที่จะทำการแสดงแต่ช่วงเย็น ในบริเวณสนามนะครับยังมีอีกครั้งหนึ่ง ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้นะครับจะต้องทำการแสดงโอ้โหหลายอุปกรณ์การแสดงด้วยกันนะครับเพราะว่าได้มีการติดตั้งอุปกรณ์การแสดงไว้แล้วนะครับ แต่วันนี้นี่ต้องแสดงให้กับท่านผู้ชมได้ชมมาแล้ว มาแล้วครับ รอแก้วนี้มาแล้วครับ มา มา ลงมาเลยที่ ก่อนลงมาแล้ว มามา ลองมาลองดูดู เอาได้ไหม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 ต้องบอกว่าไม่ได้เอาครับ ตอนนี้แหละต้องโยกมาโยกไปหน้าหันหลังหันหน้าไปทางองค์เจ้าแล้วหันหน้ามาต้องกลับหลังมาต้องดูกันแล้วครับแม่โยกไปเลย โอ้โห เอาละครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
<laughs>
จนกว่า จะมีการแสดงในจุดนี้นะครับ ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับเสียงปรบมือ จากท่านผู้ชมจากช่องโตนะครับคืนนี้เป็นการสองนะครับทางคณะราศีไศลนะครับ มีการจัดงานแล้วก็ได้ว่าจ้างนะครับ มังกรทองหรือว่าเชิดสิงโตมังกรทองจาก โตนะครับ มาให้กับพี่น้องชาว ที่เราไปขอพรก็ดีให้พระสัญญาเจ้าพระมงคลนิมิตสาธุนะครับไป เราไปปีใหม่ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพี่น้องชาว ก็จบการแสดงของเชิดสิงโตนะครับคณะเชิดสิงโตมังกรทองก็มีจุดหนึ่งนะครับตรงสี่แยกไฟแดงหน้าร้านทองเกียรติไพบูลย์นะครับถ้าตรงสี่แยกไฟแดงเลยก็คงจะเชื่อจานพานะก็คงจะผ่านไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไป เลี้ยงไปหน่อยนะครับตรงที่เป็นสนาม เพื่อในเชิง สิ่งมงคลนะครับเราจะได้สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามา เราก็จะได้ชมการแสดงนะครับการแสดงก็คือ เหมือนกับเพลงพันหน้านะครับ เป็นการแสดงรูปแบบไทย เร้าใจจริงๆนะครับในค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะครับหลังจากชมการและดูการแล้วนะครับ มาชมกันมาเป็นกำลังใจกัน น้อง เราจะมอบติดตาม นี้นะครับคณะกรรมการจัดงานนั้นได้มีเป็นการกำหนดการไว้สามคืนนะครับก็คือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริเวณ สนามหน้าที่การอำเภอราศีไศลของเรา ในมีการแสดงหรือว่ามีการสนุกงานนั้นคณะกรรมการจัดหาสิ่งของประมูลคณะกรรมการ รับบริจาคคณะกรรมการที่ มีการ ดูแลในเรื่องของ อาหารนะครับ ในเรื่องของสถานที่ก็ขอ ทีมงานนายกเทศบาลตำบลชัยภูมิของเราแล้วก็ทางฝ่ายเทศมนตรีตำบลชัยภูมิทางฝ่ายสจสมชายนะครับอดีตสจสมชายเรียบร้อยเลยงิ้วในปีนี้นะครับงิ้วคณะใหม่ บอกว่าทางหัวหน้าคณะมากันทุกคนก็ที่ได้บอกว่าเล่นอย่างจุใจ เหมือนกับลิเกพันหน้าดูทีวียังไงอย่างนั้นเลยนะครับเล่นกันแบบโอ้โหสุดๆเลยสุดมันเลยนะครับ งิ้วเป็นคณะใหม่ถือว่า เราก็จะได้ชมกันแบบจุใจนะครับ ในขณะนี้ทาง ทีมงานของคณะเชิดมังกรทองนะครับเชิดมังกรสิงโตมังกรทองจากทีมงานนักมวยจังหวัดอยุธยา บอกว่า วันนี้ บอกว่าทาย เคยออกทีวี เคยออก เจ้าหน้าที่จราจรสาธารณราศีไศลของเราก็ได้ดูแลความเรียบร้อยดูแลความปลอดภัย ในขณะนี้นะครับ กำลังนะครับกำลังเตรียมพร้อม มังกรสายน้ำอยู่นะครับมีการแลกทูบกันหนึ่งดอกนะครับเปิดเปิดสิริมงคลปีนี้แปลกใหม่เช่นเดียวกัน ได้รับ การแนะนำจากหัวหน้าคณะเจ้านะครับทางคณะ เอาละครับ ก็ คงจะ คงจะจบในท่าแสดงนะครับในท่าแสดงเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนเหลือเกินเอารถจักรยานยนต์หลบหน่อยนะครับ เลี้ยวมาเลยครับซ้ายมาเลย ซ้ายมา รถจักรยานยนต์แถบๆนี้หลบหลบให้หน่อยนะครับหลบให้หน่อย เอาแล้วครับ สวยสวยเข้าไป แล้วก็ชมมหรสพดูริ้วชมกันแล้วก็ดูการแสดง สิงโตมังกรทองของทาง นครสวรรค์นะครับเป็นคณะใหญ่ ภาพยนตร์ชมกันในบริเวณ ราชการแห่งนี้นะครับเราก็จะได้ร่วมงานอย่าง การไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตหนึ่งท่านสสปวีณแซ่เจิงแล้วก็อาเซียเม้ง นะครับ ไปตามถนนรัชกา ในการแสดงโชว์การแสดงของนักแสดง อย่างสิงโตมังกร มังกรทองจากในต่างประเทศก็จะมาแสดงตรงหน้าร้าน รับรองไม่รู้หรือเปล่านะครับแต่ว่าในสี่แยกนี้จะมาแสดงตรงสี่แยกก็ดูนักแสดงนะครับแต่ว่าจะมา โอ้โหวันนั้นก็ผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดเวลานะครับ การแสดง ไปก็ การแสดงอยู่นะครับแต่ว่าตรงไหนที่จะทำการแสดง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทุกทางทุกไปแล้วกันตรงนี้ รีบหน่อยรีบหน่อย อาจจะไปหรือจะคืนน่ะได้นะมาเร็วๆมาเร็วๆมาเลยมาเลยเอาละครับ ไปแล้วนะครับก็ขอความร่วมมือแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง ที่ แล้วนะครับ เรา อาบน้ำให้เด็กๆแล้วก็ ก็จะ เพื่อ ของมันของเรา เพื่อ ตัวของเรา